ผมไม่เคยโพสต์ affiliate ตัวไหนที่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เยอะขนาดนี้ แล้วก็ได้ภายในระยะเวลาที่เร็วขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับ ผม champmango นะครับ จากช่อง TikTok champmango นะครับ มี YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับ ช่องของผมเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับไอเดียการทำบรรจุภัณฑ์ packaging graphic design นะครับ แล้วก็เป็นไอเดียการทำธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตาม Follow หรือ Subscribe ได้ในทุกช่องทางนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดไอเดียธุรกิจต่างๆ ที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆวันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีไอเดียที่จะมานำเสนอเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้ ไม่ได้เป็นไอเดียการทำธุรกิจนะครับ แต่เป็นไอเดียการหารายได้ผ่านทางออนไลน์ โดย Affiliate Marketing นะครับ หลายๆคนเนี่ยรู้จัก Affiliate Marketing นี้แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆอีกทีนะครับว่า Affiliate Marketing เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ แบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เจ้าตัว Affiliate Marketing Model เนี่ยมันจะมีประมาณ อยู่ สาม ฝ่ายหลักๆ ก็คือฝ่ายผลิตสินค้า แล้วก็ฝ่ายโปรโมทนะครับ แล้วก็ฝ่ายที่ซื้อสินค้านะครับ ซึ่งเราจะเป็นคนกลางระหว่างคนซื้อสินค้ากับคนผลิตสินค้าเนี่ยเขาเรียกว่า publisher นะครับ คนผลิตสินค้าเนี่ยเขาจะเรียกว่า advertiser แบบนี้นะครับ โดยหลักการมันก็คือทางผู้ผลิตสินค้าหรือว่าคนที่รวบรวมสินค้าไว้เนี่ยเขาจะผลิต affiliate link มานะครับ ให้ publisher อย่างเราเนี่ย เอาลิงก์ตัวนี้ไปโพสต์ขายในช่องทางต่างๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ อย่างเช่นพวก Facebook ไอ จี ไลน์ TikTok หรือบางคนที่เป็น Influencer นะครับ ก็เอาลิงก์ ที่ทางผู้ผลิตเนี่ยหรือเจ้าของสินค้าเนี่ยเอาไป โพสต์ในช่องทางต่างๆ ให้เพื่อนเราเห็นให้คนติดตามเราได้เห็น แล้วเมื่อเขาคลิกลิงก์เข้าไปเกิดการสั่งซื้อสินค้าแล้วเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ซึ่งแน่นอนว่าค่าคอมมิชชั่นของแต่ละเจ้าเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งผมมีหลักพิจารณาอยู่ประมาณ สอง หลักใหญ่ๆนะครับ ที่จะเลือกตัว Affiliate Link เนี่ยมาโพสต์ในช่องทางของเรานะครับ อย่างแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของสินค้า สินค้านั้นนะผมคิดว่าจะต้องเป็นสินค้าที่เราชอบด้วย เป็นสินค้าที่เรารู้สึกว่ามันดีจริงด้วย ถึงเราพูดง่ายๆเราจะได้กล้าแนะนำเขานะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นที่ ต้องเรียกว่ามันก็จะต้องควรจะมากหน่อยหรือสมเหตุสมผลหน่อย ซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่าคน อยากจะได้มากได้น้อยอันนี้แล้วแต่นะครับ เรามาดูของฝั่ง advertiser นะครับ หรือว่าฝั่งผู้ผลิตสินค้าเนี่ยว่าในประเทศไทยหรือในทั่วโลกเนี่ยมีกี่เจ้า เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างมาสัก สองสาม เจ้านะครับ เจ้าแรกเนี่ยไปดูกันเลยนะครับ เจ้าแรกเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Access Trade นะครับ Access Trade เนี่ยจะรวบรวม สินค้าจากหลายๆ ค่ายเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์นี้ แล้วเราเนี่ย Publisher เนี่ยก็จะไปเอาลิงก์เพื่อที่จะไปโปรโมท ขายสินค้าให้กับเขา แล้วเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับ มาดูลองมาดูคร่าวๆนะครับ มี Shopee นะครับ Shopee เนี่ยให้เปอร์เซ็นต์อยู่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไม่ถึง หนึ่ง บาท อันนี้ผมจะขอผ่านไปเลยนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งเป็น ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก เนี่ย เขาให้อยู่ที่เขาไม่ได้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เขาให้สมมติว่าอ่ามันเป็นแคมเปญนะครับ มันเป็นแคมเปญนะฮะย้ายค่ายออนไลน์เนี่ยเราจะได้อยู่ สองร้อยสิบ บาทเอออันนี้น่าสนใจมี Lazada เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะครับว่ามันมีตัวไหนบ้าง มีเกี่ยวกับความสวยความงามได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มีคามาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไรยี่ห้ออะไรผมอ่านชื่อไม่ถูกได้ เจ็ด เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ ว่า แต่เป็นผมนะ ผมก็เอาโพสต์หมดแหละ ถ้าผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความสวยความงามมี Agoda ด้วย Agoda ได้ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าผมทำเกี่ยวกับบล็อกเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ย แล้วผมโพสต์ลิงก์ Agoda ไปแล้วคนติดตามผมเขาคลิกแล้วเกิดการซื้อขายเนี่ย ผมจะได้อยู่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือสมมติ หนึ่งพัน บาท ผมจะได้ประมาณ สี่สิบสอง บาทหรือเปล่าอ๋อไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปกดเครื่องคิดเลขดูอีกทีนะครับ อ่าผมมาดูตัวนี้ Adidas ครับ Adidas เนี่ยผมผมเป็นคนหนึ่งนะที่เป็นสาวกทั้ง Adidas แล้วก็ Nike ซึ่งผมมี Adidas อยู่หลายคู่ ผมก็คลิกลิงก์นะครับ แล้วก็ไปโพสต์ในสื่อโซเชียลของผม เดี๋ยวจะพามาดูในใน Facebook ของผมนะครับ ว่าผมโพสต์ยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น Facebook ของผมนะครับ ผมจะลองโพสต์ดูเมื่อเมื่อสามวันที่แล้วผมโพสต์รองเท้า Adidas ไปนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้า Adidas ที่ผมใส่อยู่นี่แหละ หาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไปเรื่อยๆ อันนี้เจอแล้วนะครับ ผมก็ โพสต์ว่าผมใส่รองเท้า Adidas แล้วก็จะมีแคปชั่นเกี่ยวกับสินค้าเขานิดหน่อย แล้วผมก็ให้ลิงก์ affiliate ตัวนี้เข้าไป พอคลิกเข้าไปเนี่ย ก็ยังไงอะ พอเพื่อนของผมนะคลิกเข้าไปแล้วก็จะไปเจอกับ Adidas Thailand นะครับ และถ้าเพื่อนของผมเนี่ยคลิกซื้อนะครับ อย่างเงี้ยอย่างคู่เนี้ย มีตั้งแต่ราคา สี่พัน สามพัน ราคาเนี้ยก็ ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่เพื่อนของผมเนี่ยเห็นผมโพสต์แล้วก็คลิกซื้อตามผมเข้าไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาดูว่าเจ้า เจ้า affiliate link ที่ผมโพสต์ไปเนี่ยผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมขออนุญาตกลับมาดูที่ Access Trade เมื่อกี้นะครับ Adidas ผมจะได้อยู่ประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้ารองเท้า Adidas คู่ หนึ่งพัน บาท ผมจะได้เงินอยู่ สี่สิบสอง บาท ซึ่งผมไม่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้ามีการซื้อเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะได้เรื่อยๆเรื่อยๆ มันเป็นคล้ายๆที่เขาชอบเรียกกันว่า passive income เบาๆเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเว็บไซต์นึงนะครับ ชื่อว่าเว็บไซต์ metang นะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะการที่ เขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆเอาลิงก์ไปโพสต์ขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเขาโหดมากเลย อ่าผมนี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน metang นะครับ มาดูผมโพสต์ไปเมื่อประมาณวันที่หกนะครับ วันนี้วันที่เก้าประมาณสามวันนะครับ มาดูว่าผมจะมีรายได้เท่าไหร่นะครับ มาดูที่กระเป๋าเงินมาเลยนะครับ ได้อยู่ สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่าแต่ละออเดอร์เนี่ยมาดูค่าคอมมิชชั่นของผมได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท วันที่ผมโพสต์คือวันที่หกนะครับ วันที่หก มีคน มีคนสั่งซื้อตอนห้าทุ่มนะครับ ผมได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท วันที่ แปด มี สอง ออเดอร์นะครับ มีตอน แปดโมงเช้ากับ สี่ทุ่มนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมหลับไปแล้วนะ แล้วก็วันนี้วันที่ เก้า นะครับ ห้าโมงสี่สิบห้า นี่เองนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปวิดีโอนี้เอ่อเวลาประมาณ เอาเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ แล้วผมก็มาอัดวิดีโอนี้ ผมได้อีก ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทจากค่าคอมมิชชั่นของในแอปพลิเคชันนี้นะครับ แอปพลิเคชัน metang นะครับ ดูว่าสินค้าเขามีอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกนะครับ คอนเซ็ปต์ ของการเป็นนัก affiliate เนี่ยต้องดูเรื่องของสินค้ากับค่าคอมมิชชั่นนะสินค้าเขามีหลายตัวนะครับ นี่เป็นตัวที่ผมซื้อมานะครับ เป็นเรื่องของการ boost ผิว เห็นอย่างนี้ผมเป็นคนค่อนข้างสำอางนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพพอสมควร อ่า ตัวนี้ boost ผิว แล้วก็มีเรื่องของลดความอ้วนดีท็อกอ่าจะเรียกว่าลดความอ้วนก็ไม่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า เป็นพวกไฟเบอร์นะครับ เป็นดีท็อกแล้วก็มีกาแฟนะครับ กาแฟเนี่ยสำหรับคนที่กินกาแฟอยู่แล้วเนี่ย เออ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีเซรั่มเป็นเรื่องของ อ่าเป็นเรื่องความสวยความงามนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูว่ามีสินค้าที่เพื่อนๆสนใจตัวไหนบ้าง แล้วก็สามารถเอาลิงก์สินค้าเหล่านี้ไปทำ affiliate ได้ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกับผมนะครับ เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพียงแค่ สาม วัน อันนี้ทำแบบเอาจริงทำมั่งไม่ทำมั่ง คือผมโพสต์ไปแค่ไม่ไม่กี่โพสต์ครับ ผมก็ได้ยอดมาแล้วทั้งหมด สาม วัน สองพันสองร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งเอาจริงๆผมค่อนข้างตื่นเต้นกับแอปพลิเคชัน metang มาก เพราะว่า ผมไม่เคยโพสต์ affiliate ตัวไหนที่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เยอะขนาดนี้ แล้วก็ได้ภายในระยะเวลาที่เร็วขนาดนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ลองศึกษาหลายๆตัวดูนะครับ ว่าตัวไหนที่เพื่อนๆชอบและสามารถเอ่อเอาไปใช้ในไลฟ์สไตล์ของโซเชียลของเพื่อนๆได้ แต่ผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมทำทุกอันนะครับ ตัวไหนดีก็ทำตัวไหนไม่ดีก็หยุดแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้และสนใจเจ้าตัวแอปพลิเคชัน metang นะผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้สองลิงก์นะครับ ลิงก์แรกเป็นลิงก์สำหรับการสมัครนะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัครและเอาลิงก์ไปใช้ได้เลยนะครับ ลิงก์ที่สองเนี่ยผมจะที่จะทิ้งไว้ก็คือแนะนำวิธีการสมัครวิธีใช้เจ้าแอป metang นี้นะครับ สามารถคลิกเข้าไปได้ทั้งสองลิงก์นี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเกิดข้อสงสัยสามารถถามผมได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ และอย่าลืมติดตามนะครับ champmango นะครับ ผมจะมีไอเดียมาเสริมให้เพื่อนๆในทุกๆวันเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ